คุณผู้ชมคะในช่วงของเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะ เรื่องของอุบัติเหตุนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องดูแลแล้วก็เฝ้าระวังกันเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพในช่วงของเทศกาลปีใหม่ด้วยค่ะ วันนี้นะคะช่วงคุยให้เคลียร์เราจะมาพบกันกับคุณภัทรเดชวรศรีหิรัญนะคะ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษสำนักงานป้องกันป้องกันและควบคุมโรคที่สองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ซึ่งจะมาให้ข้อมูลกับเราว่าปีนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุและสุขภาพของในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลตัวเลขสถิติเนาะเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุหรือที่เขาจะพูดกันว่าเจ็ดวันอันตราย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้าง
เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนเนาะว่าช่วงช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลปี
อืม
ค่ะ
ปีใหม่เนาะเราในเทศกาลปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเราระหว่างวันที่วันที่ยี่สิบเก้าธันวาถึงวันที่สี่มกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเรามีธีมรณรงค์ในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยในช่วงเทศกาลก่อนเนาะว่าการขับขี่ปลอดภัยเรามีธีมว่าขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุอันนี้เป็นเป็นธีมที่ที่เราที่ทั้งประเทศได้ได้ได้พูดคุยกันเนาะแล้วก็เราพยายามจะทำยังไงให้คนในคนไทยหรือคนในที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะลดอุบัติเหตุลงได้จากปีที่ผ่านๆมาโดย
ค่ะ
ครับผม
เฉพาะในช่วงเทศกาลนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วแบบอย่างนี้เนี่ยในช่วงนี้นะคะในช่วงของช่วงเทศกาลปีใหม่ของปีที่แล้วอ่าเอาสถิติปีที่แล้วมาดีกว่าว่าปีที่แล้วเนี่ยมีการเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีสถานการณ์เป็นยังไงคะ
ครับครับ ครับสำหรับสถิติเมื่อปีที่ผ่านมาเนาะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
ค่ะ
ก็เรามีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย อ่า สอง สองหมื่นสี่พันสามร้อยสิบเจ็ดรายนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับซึ่งถ้าเราดูแล้วมีการบาดเจ็บอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย กว่ารายนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของการเสียชีวิตเนี่ยเราเสียชีวิตไปประมาณสี่ สี่ร้อยสอง รายอันนี้ก็ถือว่าเป็นสถิติค่อนข้างสูงในปีที่ผ่านมานะครับแล้วทีนี้การเสียชีวิตเนี่ยก็มีหลายหลายประเด็นสาเหตุเนาะอาจจะเป็นจากการดื่มดื่มขับเนี่ยดื่มขับอยู่ที่ประมาณ
อืม
ห้าพัน ห้าพัน รายขึ้น
โอ
นะก็ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เนาะ
้
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็โดยเฉพาะเด็กอายุที่น้อยกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยเรามีการดื่มดื่มขับเนาะดื่มขับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นอยู่ประมาณหกร้อยกว่าราย
อ่
โอ
หกร้อยเจ็ดสิบก้ว่ารายเชียวนะ
า ไม่น่าเชื่อนะเป็นสถิติ
ครับครับ
เยอะมากนะ
ตัวเลขที่เราฟังแล้วก็น่าตกใจอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ค่อนข้างเป็นกังวลเนาะโดยเฉพาะเด็กเด็กที่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเพราะว่าปกติแล้วเด็กต่ำกว่า ยี่สิบ ปีก็จะไม่ขายแอลกอฮอล์ให้กับ
อ่าจริง
ครับ
เนาะไม่ขายแอลกอฮอล์ไปตามกฎหมายครับ
เขาจะไม่ขายแล้วทีนี้ นอนน่าคิดว่าเด็กซื้อได้อย่างไรจากที่ไหนนี่แหละ
อาจจะเป็นผู้ใหญ่ซื้อและเด็ก
ใช่
เออ
มาดื่มร่วมด้วย
อ่
ใช่ครับ
นะฮะอันนี้
า
ใช่ครับ
ก็คือเป็น
จริง
ครับ
สิ่งที่เราอาจจะป้องกันได้ลำบากนั่นเอง
นะคะ
ลำบากเช่นกันนะ
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ส่วนเรื่องของการสวมหมวกกันน็อกหรือหมวกนิรภัยเนี่ย
ครับ
อืม
ปรากฏว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาในปีหกหกเนี่ยเราสวมหมวกกันน็อกเพียงแค่ หนึ่งหมื่ มื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด รายเอง
อืม
ค่ะ
จากสถิติที่เราเรามีการบาดเจ็บ สองหมื่นสี่พันนะค่อนข้าง
ครับ
อ๋อ
น้อยนะถือว่าน้อยอยู่แล้วก็แล้วก็คาดเข็มขัดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน
อืม
จากสถิติ
จากสถิติที่เราเกิด สองหมื่นสี่
ครับ
โอ้โฮก็หายไปตั้งเยอะเลยนะ
พันนะก็ก็ หายไปเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ก็นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่อาจจะเป็นพฤติกรรมเสี่ยงในการที่จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ เราก็เกิดเกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตได้
อ้อ
อ่า
ตรงนี้นะครับ
นะคะ
ครับผมก็อันนี้เป็นสถิติที่เก็บกันมาแบบนี้แล้วครับจากสถิติที่เกิดขึ้นแล้วมาปีนี้เองเนี่ยทางด้านของกรมควบคุมโรคนะครับนำโดยสำนักงานป้องกันและและควบคุมโรคที่สองพิษณุโลกเราดำเนินการรณรงค์ประชาสัมพันธ์อย่างไรกันบ้างเพื่อทำให้ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่เราบอกมาสักครู่นะครับปีนี้จะได้ลดลง
ครับสำหรับปีนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็ เป็นจะเป็นวันช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่แล้วนะยี่สิบเก้า
อ่า
อืม
ธันวา
ค่ะ
ครับ
ถึงวันที่สี่มกรา
ค่ะ
จะเป็นช่วงเวลาเดียวกันก็ของเรามันมีมาตรการที่เราจะคุมเข้มเนาะ
ครับ
อืม
หลายๆด้านเนาะโดยเฉพาะมาตรการที่ด้านที่เราคุมเข้มเนี่ยเรื่องของด้านการบริหารจัดการ
ค่ะ
อันนี้เราจะต้องมีการจัดตั้งศูนย์เขาเรียกศูนย์ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนในระดับทุกอำเภอทุกจังหวัดนี่จะต้องมีหมดเลยลงไปถึงระดับของท้องถิ่นซะด้วยซ้ำนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ
ศูนย์นี้ก็จะช่วย จะมีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องด้านการการป้องกันอุบัติเหตุมาร่วมในการขับเคลื่อนตรงนี้นะ
เราเป็นหนึ่งในเครือข่ายนั้นอืม
ถูกต้องครับแล้วทีนี้ก็รณรงค์คือตอนนี้เราคิดว่าเราทุกระดับจะต้อง ขับเคลื่อนกันอย่างเต็มที่โดยเฉพาะในช่วงของเจ็ดวันที่ที่เป็นเจ็ดวันเขาว่าเจ็ดวัน
ค่ะ เจ็ด วันอันตรายนะคะ
อันตรายแต่บางคนว่าเจ็ดวันแห่งความสุขก็แล้วกันนะ
อา
ครับ
ประมาณนั้นครับ
อืม
ก็อีกด้านหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องมีการทำด้านการลดปัจจัยเสี่ยงทางด้านถนนเพราะ
ค่ะ
ครับ
ถนนก็เป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างหนึ่งบางทีถนนอาจจะ ทางโค้งทางขรุขระอะไรอย่างเงี้ยนะหรือมันเป็นที่เป็นจุดตัดแยกมากเลยก็จะต้องมีการเขาเรียกอะไรจะต้องมีการ ลดความเสี่ยงจากตรงนี้อย่างเช่นปิดจุดยูเทิร์นบ้างเคยเห็นไหมฮะบางทีมีจุดยูเทิร์นจุดยูเทิร์น
อา เห็นค่ะ เส้นที่จะขึ้นเหนือนะดิฉันเห็นปิดประมาณ
ใช่ใช่
สามสี่จุดด้วยกันนะคะ
ครับครับก็จะเป็นการแก้ปัญหาในเฉพาะเรื่องในในช่วงช่วงเทศกาลที่ปริมาณรถค่อนข้างหนาแน่นเนาะคนก็
ค่ะ
ครับ
เดินทางกลับมาต่างคนก็ต่างเอารถออกมาใช้บนท้องถนนซึ่งบางคนก็ขับเป็นมั่งขับไม่ถูกต้องมั่งขับดีมั่งไม่ดีบ้างอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ อ่า
ค่ะ
ก็เป็นอาจจะเป็นทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ถ้าเราถ้าเราประมาทอะไรอย่างเงี้ยส่วน
อืม ครับผม
ค่ะ
หนึ่งนะส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นด้านของยานพาหนะก็ก็เช่นกันยานพาหนะปกติแล้วเราก็เราต้องมีการตรวจตรวจเช็คสภาพรถก่อน
ค่ะ อื ม
ในการที่จะเอาเอามาขับขี่โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลเนี่ย
ค่ะ
แต่ก็จะมีหน่วยที่จะมาช่วยบริการเรื่องนี้เช่นกันอย่างเช่นตำรวจเขาก็จะมาดูแลเรื่องการใช้บังคับใช้กฎหมายในเรื่องการขับขี่ที่ปลอดภัย
อืม ค่ะ
ยานพาหนะออกมาเป็นยังไงมีความปลอดภัยขนาดไหนอะไรต่างๆเดี๋ยวซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาช่วงรณรงค์นี้เขาจะมีการตรวจเช็คให้ฟรี
อืมอืม ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะบริษัทหรือตาม สถาบันต่างๆสถาบันทางโรงเรียนอย่างเช่นพวกเทคนิคโรงเรียนเทคนิคอาจจะมา
อา
มาแบบมาให้บริการตรวจเช็คสภาพก่อน
ตรวจเช็คสภาพรถต่างๆ
ค่ะ
ใช่ใช่
อ่า
อย่างควบคุมโรคที่
อีก
สอง นี้ก็คือจะดูแลเรื่องของสุขภาพ
ใช่ใช่ใช่ก็ส่วนหนึ่งเนาะและอีกส่วนหนึ่งก็คือด้านของการใช้ช่วยเหลือในเรื่องของการ
อา
หลังเกิดเหตุสมมุติถ้าเกิดเหตุขึ้นมาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ทีมโรงพยาบาลต้องพร้อมครับ
อืม
บุคลากรทางการแพทย์ต้อง
ครับ
ครับ
ครับบริการต้องต้องพร้อมต้องพร้อมที่จะช่วยเหลือตรงนี้เป็นสำคัญเลยเพราะว่าเพื่อนยังไงยังไงจะต้องเอาให้ให้รอดชีวิตหรือ
พร้อมเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆอืม ค่ะ
บาดเจ็บน้อยที่สุดนะครับอันนี้เป็นเป็นประการสำคัญความพร้อมก็จะมีของระดับของสถานพยาบาลที่ที่ที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะ
อ่าครับผม
อันนี้ก็จะเป็นมาตรการที่เราควรจะ ทำกันในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้ครับ
อ่าครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านของอ่าสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่สองพิษณุโลกเราดูแลด้านไหนเป็นพิเศษในช่วงนี้
ตอนนี้เราก็มีการขับเคลื่อนหลายเรื่องนะอย่างบางอย่างเนี่ยบางบางบางอย่างอย่างเราขับเคลื่อนอย่างเช่นเรา
ครับ อืม
เรามีการขับเคลื่อนในมาตรการคุมเข้มแอลกอฮอล์เพราะตัวแอลกอฮอล์
อ่า
อืม
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะตัวแอลกอฮอล์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรา เกิดอุบัติเหตุได้
ค่ะ
ครับ
เนาะส่วนหนึ่งเพราะว่าบางทีเมาเมาแล้วขับโดยเฉพาะ
เพราะจากสถิติเมื่อสักครู่นี้เนาะ
ใช่ใช่
มีแอลกอฮอล์มีสุราเนี่ยขึ้นมาเป็น
โอ้เยอะจริง
ใช่
อันดับแรกเลย
ใช่ใช่
ใช่
นะครับ
ใช่ส่วนหนึ่งครับก็แต่นี้ถ้าถ้าตามหลักจริงๆเนี่ยสถิติจริงๆก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วแต่ทีนี้กฎหมายที่กำหนดเนี่ยถ้าเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ย
ครับ
จะไม่ควรมีแอลกอฮอล์ในปริมาณในกระแสเลือดหรือทางลมหายใจเกิน ยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่า
ถ้าเกินไปกว่านั้นแสดงว่าเราผิดกฎหมายละ
ครับผม
อ๋อ
นะโอเคแต่ว่าถ้าคนที่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็ต้องไม่ห้ามต่ำกว่าถ้าไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอันนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมายเนี่ยเราก็ต้องมีการเฝ้าระวังมีรณรงค์ประชาสัมพันธ์แล้วเรื่อง
ครับ ครับ
อืม
ของการเขาเรียกการการขายก็ต้องขายให้ตรงเวลา
อืม
ค่ะ
ขายในช่วงที่เวลาที่กฎหมายกำหนดอย่างเช่นขายในช่วงเวลาของ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาได้หรือขายในช่วงเวลาของ สิบเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบสี่นาฬิกา
ค่ะ
ครับ
อันนี้เราขายได้แต่นอกจากหลังจากนั้นก็จะจะไม่จะไม่ห้ามขายแล้วถ้าขายก็คือผิดกฎหมาย
อืม ครับ
ค่ะ
เนาะ
ผม
แต่นิดนึงนอกจากในเรื่องของอ่าแอลกอฮอล์นอกจากในเรื่องของอุบัติเหตุแล้วถ้าเกิดว่าระหว่างการเดินทาง
แล้วก็ ครับ
มีผู้ป่วยมีการเกิดอ่าเป็นโรคประจำตัวหรืออะไรแบบนี้ควบคุมโรคที่สองนี่ได้เข้าไปดูแลอะไรหรือมีการวางแผนในการให้ความช่วยเหลือประชาชนด้านนี้ด้วยไหมคะ
ครับส่วนหนึ่งเราประสานกับทางโรงพยาบาลอยู่แล้ว
อ
อืม
เพราะพอพยาบาล
ืม
โรงพยาบาลก็จะเป็นจุดจุด หนึ่งหกหกเก้าอย่างที่เราเป็น
ค่ะ
ครับ
กู้ชีพฉุกเฉินเขาก็จะมีบริการที่จะช่วยชีพฉุกเฉินกรณีถ้าเกิดบาดเจ็บหรือฉุกเฉินขึ้นมาตรงนี้เราสามารถแจ้งไปที่หนึ่งหกหกเก้าได้
อ่ะ ครับ
เตรียมพร้อมไว้รอ
อืมอืม
เตรียมพร้อมเรียบร้อยถ้าถ้ามาเมื่อไหร่เราก็พร้อมที่จะออกไป
แล้วว่าว่างั้นเถอะอ๋อ
ช่วยเหลือ
ครับ
อุ่นใจกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ออกไปช่วยเหลือประชาชนได้ได้ทันท่วงทีนะครับก็มีตามเกณฑ์อย่างน้อยต้องไปให้ได้ถึงอย่างน้อยถึงหน้างานนี้ต้องภายในแปดนาทีอย่างเงี้ยเราก็ต้องมี
อืมอืม ครับ
โอ้โห
ต้องต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องยกระดับของด่านชุมชนด้วย
ครับ
ค่ะ
ด่านชุมชนก็สำคัญนะครับเพราะว่าด่านชุมชนเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องสกัดคนในชุมชนน่ะ
จริง
อืม อืม
ก็พวกเราดูแลกันเองเนี่ยนะประชาชนอ่าอ่า
ขี่อยู่ในหมู่บ้านอะไม่ใส่หมวกกันน็อกก็ได้อ่า
อ่าใช่ดูแลกันเองโดยผู้นำชุมชนในท้องในท้องที่ดูแลกันเองมีอาสาสมัครช่วยดูแลกันเองตรงนี้
ครับ อ่า
ค่ะ
ก็จะเป็นการที่จะช่วยให้คนในชุมชนนี้ปลอดภัยมีการสกัดถ้าเห็นไม่สวมหมวกกันน็อกเห็นไม่ได้เอ่อเห็นรู้สึกมีอาการเซเมามึนมาเนี่ยก็เราก็ต้องสกัดเพื่อไม่ให้เขาออกเป็นบนถนน
ครับ อืม อ่า ครับ
นะก็นี่ก็จะเป็นอุบัติเหตุได้
อ่าครับผม
ครับ ครับ
การนี้เป็นเรื่องสิ่งที่เราขับเคลื่อนกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับขับเคลื่อนกันอยู่ครับ
อ่ะทิ้งท้ายแล้วครับ อยากจะมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมเองครับ ที่ รับชมรายการของเราอยู่ให้ดูแลตนเองเนี่ยในช่วงของเทศกาลบ้างครับ
ครับก็อย่างอื่นก็คือต้องเราอย่างช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มีการเดินทางเนาะ
อ่า
เราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อม
อ่าอย่างไงบ้างฮะ
นะครับ มีเตรียมความพร้อมก็อย่างเช่นว่าเราจะต้องเวลาเราขับขี่เนี่ยเราก็ต้องงดการดื่มแอลกอฮอล์ซึ่ง
ค่ะ
ครับ
แอลกอฮอล์ก็บอกแล้วว่ามีผลเสียเนาะมีผลเสียแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ส่วนหนึ่งแล้วก็เราก็ต้องไม่ขับเร็วด้วยการขับเร็วนี้มันมีผลต่อ ต่อเรื่องของการบาดเจ็บหนักนะเพราะบางทีเดี๋ยวอาจจะไปเสียชีวิตระหว่างกลางทางหรือไปเสียชีวิตณที่เกิดเหตุได้เพราะว่าเนื่องจากความเร็วความเร็วก็จะมีแรงปะทะทำให้เกิดอุบัติเหตุหนักได้
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนาะและอีกอย่างนึงเรื่องต้องพักผ่อน เราต้องพักผ่อนให้เพียงพอเนาะเพราะว่าการพักผ่อนที่เพียงพอเนี่ยจะอย่างน้อยก็ประมาณสัก หกถึงแปด ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะ
อืม
ในการที่จะเราเดินทางเพราะเราเดินทางบางทีเราเดินทางหลายร้อยกิโลสามร้อยกิโลเมตรเนี่ยทุกทุกสามร้อยกิโลเราจะควรจะต้องมีการพักด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
หยุดพักรับประทานอาหารล้างหน้าล้างตาอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งเราก็จะต้องทำเนาะแล้วก็การการขับรถก็ต้องมีการคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย
อืมครับ ครับผม
นะส่วนหมวกกันน็อกก็เหมือนกันถ้าขับขี่ มอเตอร์ไซค์เราก็ต้องมีการ สวมหมวกนิรภัยสวมหมวกกันน็อกแล้วก็คาดคาง
ครับ
รัดสายรัดให้แน่น
อ่า
อืม
เพื่อการป้องกันที่หมวกกันน็อกที่จะกระเด็นออกไป
อ่า
อันนี้ซึ่งอาจจะไม่ปลอดภัย
ครับครับ
บางทีสวมไว้เฉยๆไม่รัด
นะส่วนหนึ่ง ใช่สวมไม่เฉยๆ
อืม
อืม
ใช่อันตรายต่อศีรษะแล้วอาจทำให้เกิดบาดเจ็บและเสียชีวิตได้แล้วก็ควรจะงดใช้โทรศัพท์ด้วยเพราะโทรศัพท์บางทีก็จะทำให้เราเราเผลอเลอเนาะเราไม่มีสติกับการขับรถ
อันตรายนะครับผม ครับ อืม อืมอืมอืม
ค่ะ
ขับขี่รถเนี่ยเราควรที่จะต้องแบบ งดใช้โทรศัพท์ขณะขับขี่รถแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะเพื่อเพื่อให้ประชาชนเรามีสุขเดินทางไปกลับอย่างปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของรถก็เราก็ต้องมีการตรวจสภาพรถให้ปลอดภัยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ที่เราจะ ต้องฝากไว้นะโดย
อืมอืม
ค่ะ
เฉพาะเรื่องการศึกการศึกษาเส้นทางก็เช่นกันเราจะไปตรงไหนเส้นทางตรงนี้จะปลอดภัยไหมอะไรก็
ครับ ครับ
ค่ะ
ศึกษาเส้นทางไปด้วยพร้อมๆกันอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เนี่ยความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางระหว่างช่วงเทศกาลทั้งไปและกลับ
อ่า ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
อ่ะครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวในช่วงหน้านะฮะพี่พัฒน์แจงชัดทุกประเด็นผมจะพาทุกท่านไปดูกันว่า Amazing Thailand Countdown ในปีนี้มีจัดที่ไหนอย่างไรกันบ้างทั่วทั้งประเทศไทยกันเลยช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ